สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่พาจะมาตัดฟอร์มกอนะคะ ลูกค้าสั่งสามสิบกอนะคะอ่านี่แม่พาก็จะเลือกสวยๆให้เลยนะคะวันนี้หน่อสมบูรณ์มากนะคะ อันนี้ สี่ตอ ได้ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งสี่ตอเลย สวยมากนี่นะคะตัดเลย อันนี้สวยมากนี่นะคะอ่าพอลูกค้าได้ไปนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ทาปูนนะคะ ทาปูนแผลตรงนี้ แล้วก็ไปวางทิ้งไว้ในร่มสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ ก็ใช้ดินกลบประมาณนี้เนาะกลบตอแม่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็หน่อลูกก็จะขึ้นสวยงามนะคะ เพราะว่ามีตอแม่ ใช้ดินที่ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีก็ปลูกได้เลยจ้า อันนี้สามหนอนะคะ นี่ตัดได้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้ว สามสิบตอจ้า วันนี้แม่พาก็จะขนขึ้นรถซุกกลับบ้านนะคะ